ในญัตติที่ว่าเสรีภาพในการวิจารณ์ควรถูกจำกัดเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม การจำกัดเสรีภาพคือการปิดกั้นความจริงและประชาธิปไตย ฝ่ายเสนอได้พยายามบอกกับพวกเราว่า หากเราปล่อยเสรีภาพไว้โดยไร้กรอบจะเกิดความวุ่นวาย ความแตกแยกและข้อมูลเท็จ แต่ท่านทั้งหลายคะ ความจริงกลับตรงกันข้าม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 มาตราที่ 34 ได้ให้บัญญัติไว้ว่า ให้ประชาชนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น และแม้จะอนุญาตให้มีข้อจำกัด แต่เราจำเป็นต้องตีความข้อจำกัดนั้น และใช้ในเฉพาะที่กรณีจำเป็นจริงๆเท่านั้น ไม่ใช่ให้มันกลายเป็นเครื่องมือของผู้มีอำนาจ ในการปิดกั้นเสียงวิจารณ์ที่ตนเองไม่อยากฟัง หากเรายอมให้การจำกัดกลายเป็นข้ออ้างของผู้มีอำนาจ สักวันหนึ่งสิ่งที่พวกท่านเรียกว่าความสงบเรียบร้อย อาจเป็นเพียงแค่ความเงียบงันที่ถูกสร้างขึ้นจากความกลัว เสรีภาพที่แท้จริงคือเสรีภาพที่จะพูดในสิ่งที่ผู้มีอำนาจไม่อยากฟัง หากเราจำกัดสิ่งนี้ สังคมจะสูญเสียกลไกการตรวจสอบและการถ่วงดุล ดิฉันขอโต้แย้งในประเด็นที่ 1 การจำกัดเสรีภาพคือการปิดกั้นความจริงและประชาธิปไตย ท่านทั้งหลายคะ การอ้างว่าเพื่อปกป้องสังคม เป็นข้ออ้างที่รัฐบาลเผด็จการทั่วโลกใช้กันมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นในรัสเซีย จีน หรือแม้กระทั่งประเทศไทยในบางห้วงเวลา ความจริงคือความสงบที่เกิดจากการกดเสียงวิจารณ์นั้น เป็นเพียงแค่ความเงียบสงัดก่อนที่พายุจะโหมกระหน่ำ ดังบทกลอนที่มีไว้ว่า ผู้ใดกดขี่เสรีชน ผู้นั้นจักพินาศ ผู้ใดกดขี่ปราชญ์ ปราชญ์จักลุกขึ้นสู้ ฝ่ายเสนออ้างว่าปกป้องสังคมจากข่าวเท็จและความเกลียดชัง แต่ความเท็จไม่อาจถูกหยุดไว้ด้วยการปกปิด มีเพียงความจริงที่ดังกว่าและชัดเจนกว่าเท่านั้นที่จะโค่นล้มมันได้ ความเกลียดชังไม่อาจถูกลบล้างได้ด้วยกฎหมายที่ปิดปาก แต่ต้องถูกสยบด้วยเหตุผลและความยุติธรรม คำถามสำคัญคือ ใครจะเป็นผู้กำหนดว่าคำวิจารณ์ใดควรถูกปิดปาก หากเป็นประชาชนตรวจสอบกันเอง ผ่านกลไกประชาธิปไตย นั่นคือความชอบธรรม แต่หากเราให้ผู้มีอำนาจเป็นผู้ตัดสินอยู่เพียงฝ่ายเดียว นั่นคือการเปิดประตูสู่เผด็จการ ดังนั้นฝ่ายค้านขอยืนยันว่า ความสงบเรียบร้อยของสังคมจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราปกป้องเสรีภาพของประชาชน ให้กล้าวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมา ไม่ใช่การจำกัดมันไว้ด้วยกรอบแคบๆที่ผู้มีอำนาจเป็นคนกำหนด ฝ่ายค้านจึงขอยืนยันอย่างหนักแน่นว่าญัตตินี้ไม่ควรได้รับความเห็นชอบ
ดิฉันขอโต้แย้งในประเด็นที่ 2 การจำกัดเสรีภาพเปิดช่องให้รัฐใช้อำนาจอย่างไม่เป็นธรรม ดิฉันขอถามตรงๆว่าหากเราอนุญาตให้มีการจำกัดเสรีภาพทางการวิจารณ์ ใครเล่าจะเป็นผู้หวาดตวงว่าคำพูดใดเป็นสร้างสรรค์และคำพูดใดเป็นปลุกปั่นคำตอบคือรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งนั่นแหละค่ะคือปัญหาใหญ่ ฝ่ายเสนอชี้ว่าการจำกัดคือการป้องกันความเกลียดชังและความแตกแยก แต่ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเราพบเสมอว่าคำว่ารักษาความสงบเรียบร้อย กลับถูกใช้เป็นข้ออ้าง เพื่อสกัดกั้นการตรวจสอบของรัฐบาล นักข่าว นักวิชาการ และประชาชนธรรมดาที่ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมอย่างมีนัยสำคัญ ในประวัติศาสตร์การเมืองไทย เราเห็นชัดแล้วว่ากฎหมายที่มีข้ออ้างเพื่อความสงบเรียบร้อย ถูกใช้ในการปิดปากฝ่ายตรงข้าม เช่น การใช้พรบคอมพิวเตอร์ หรือข้อหามาตรา 116 เพื่อปราบปรามผู้เห็นต่าง แทนที่จะนำมาสร้างความสงบ แต่กลับสร้างความหวาดกลัว และความไม่ไว้วางใจ ทุกท่านคะ จากรายงานของ Freedom House ปี 2024 จัดให้ประเทศไทยเป็น partly free ก็เพราะเรามีกฎหมายจำกัดการวิจารณ์ที่ถูกตีความอย่างกว้างขวางเกินไป จนกลายเป็นอาวุธทางการเมือง นี่แสดงว่าการจำกัดไม่ได้ทำให้สงบ แต่ทำให้ประชาชนไม่กล้าพูด อย่างเหตุการณ์ล่าสุดที่ประเทศเนปาล การประท้วงที่นำโดยคนรุ่นใหม่ปะทุขึ้นทั่วประเทศ เพื่อต่อต้านนโยบายปิดกั้นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ รวมไปถึงข้อหา เรื่องการทุจริตได้มีผู้ประท้วงนับพันคนซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนวัย Gen Z ที่ลุกขึ้นมาประท้วงรัฐบาล แสดงออกถึงความไม่พอใจต่อจำกัดเสรีภาพของรัฐบาล ดังประโยคที่กล่าวว่า ความจริงคืออาวุธของผู้กล้า ความมืดบอดคือเกราะของผู้กดขี่ ถ้าเราปิดกั้นเสรีภาพในการวิจารณ์ เท่ากับเรากำลังหักห้ามไม่ให้สังคมหยิบยกอาวุธของผู้กล้ามาใช้ แต่กลับปล่อยให้ผู้กดขี่หลบอยู่ใต้เกราะแห่งความมืด ซึ่งการปิดปากประชาชนไม่ได้นำไปสู่ความสงบ แต่คือการสะสมเชื้อไฟที่วันหนึ่งจะระเบิดออกมาอย่างรุนแรง ฝ่ายค้านจึงยืนยันว่าความสงบที่แท้จริงต้องมาจากความโปร่งใส ไม่ใช่จากการกดทับเสียงวิจารณ์ของประชาชน ดังนั้นสิ่งที่ควรทำไม่ใช่การจำกัด แต่คือการสร้างกลไกตรวจสอบข้อมูล เช่น fact checking และการเสริมสร้างทักษะความรู้เท่าทันสื่อ เพื่อให้สังคมรับมือกับข่าวปลอม โดยไม่ต้องปิดกั้นเสรีภาพ ขอบคุณค่ะ
ดิฉันขอโต้แย้งในประเด็นที่ 3 เสรีภาพนำไปสู่ความสร้างสรรค์และความก้าวหน้าของสังคม ทุกท่านคะ ลองจินตนาการถึงสังคมที่ทุกเสียงวิจารณ์ถูกจำกัด และมีเสียงเดียวที่ก้องอยู่ในอากาศ เสียงนั้นคือเสียงของผู้มีอำนาจ และเสียงเดียวไม่อาจสร้างประชาธิปไตยได้ ประเทศที่เจริญก้าวหน้า เช่น ฟินแลนด์ สวีเดน แคนาดา หรือแม้กระทั่งเกาหลีใต้ ความสงบในสังคมไม่ได้เกิดจากการปิดปาก แต่เกิดจากการเปิดพื้นที่ให้ทุกเสียง ทุกข้อโต้แย้งได้มีที่ยืน การวิจารณ์คือกลไกการตรวจสอบที่ทำให้สังคมเรียนรู้และพัฒนา คำตอบชัดเจนค่ะ เพราะเสรีภาพไม่ใช่ศัตรูของความสงบ แต่เป็นรากฐานของความสงบต่างหาก การวิจารณ์คือกลไกการแก้ปัญหา หากสังคมไม่เปิดพื้นที่ให้พูดตรงไปตรงมา ปัญหาก็จะถูกกดทับโดยไม่ยอมแก้ไข จนกลายเป็นระเบิดเวลา ดังเช่นหลายประเทศที่ปิดปากประชาชนด้วยข้ออ้างว่าเพื่อความสงบ แต่สุดท้ายกลับเกิดการต่อต้าน การประท้วงการจลาจล ทุกท่านคะ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ เคยระบุไว้ว่าการจำกัดเสรีภาพต้องเป็น necessary and proportionate คือจำเป็นและเหมาะสมอย่างแท้จริง แต่ในทางปฏิบัติ การจำกัดที่ฝ่ายเสนอเรียกร้องนั้นมักเกินเลย จนกลายเป็นเครื่องมือคุมสังคมทั้งระบบ หากเราอ้างว่าเพื่อความสงบแล้วปิดกั้นเสียงต่างๆ ก็ไม่ต่างอะไรจากการเอาผ้ามาปิดแผลโดยไม่ยอมรักษา แผลนั้นก็จะลุกลามใหญ่กว่าเดิม ดิฉันขอฝากไว้ในบทกลอน ประชาชนย่อมเป็นเจ้าของชาติมิใช่ทาสผู้ไร้เสียงและสิทธิ์ หากไร้ซึ่งเสรีภาพวิจารณ์ บ้านเมืองนั้นจะไร้ทางเจริญ ดังนั้นทางออกที่แท้จริง คือการสร้างสรรค์วัฒนธรรมวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ ผ่านการศึกษาและการเปิดพื้นที่ ไม่ใช่การจำกัดสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนค่ะ ประเทศไทยจะก้าวหน้าได้ก็ต่อเมื่อเราก้าวข้ามความกลัว และเปิดพื้นที่ให้เสรีภาพเบ่งบานค่ะ
จากญัตติที่ว่าเสรีภาพในการวิจารณ์ควรถูกจำกัดเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม ท่านคณะกรรมการและเพื่อนสมาชิกฝ่ายเสนอที่เคารพค่ะ ตลอดทั้งการถกเถียงมานี้ ฝ่ายเสนอได้ชูประเด็นเรื่องปกป้องความจริง ปกป้องความเกลียดชัง และปลูกฝังวัฒนธรรมวิจารณ์ที่สร้างสรรค์ แต่เราฝ่ายค้านได้พิสูจน์แล้วว่าทุกข้ออ้างนั้นได้บิดเบือนเจตนารมณ์ของเสรีภาพ โดยประเด็นแรก ปกป้องความจริง การกำจัดไม่ได้นำมาซึ่งความจริง แต่คือการผูกขาดความจริงโดยรัฐ ปกป้องความเกลียดชัง ปัญหาไม่ได้เกิดจากเสรีภาพมากเกินไป แต่เกิดจากการไม่มีกลไกการจัดการที่โปร่งใส ปลูกฝังวัฒนธรรมวิจารณ์ วัฒนธรรมที่แท้จริงเกิดจากการเปิดพื้นที่ ไม่ใช่การปิดกั้น ท่านทั้งหลายคะ ความสงบที่แท้จริงไม่ใช่ความเงียบที่เกิดจากการปิดปาก แต่คือความสงบที่เกิดจากการพูดคุย โต้เถียง และหาทางออกอย่างสันติ หากเราเลือกกำจัดเสรีภาพ เราเพียงซื้อความเงียบชั่วคราว แต่ขายความสงบที่ยั่งยืนทิ้งไป ดิฉันขออนุญาตปิดท้ายด้วยถ้อยคำที่ยังคงสะท้อนถึงยุคสมัยของเรา เมื่อความจริงมิอาจถูกปิดบัง เมื่อเสรีภาพมิอาจถูกทำลาย ประชาชนจะยืนหยัดขึ้นใหม่ และสร้างสังคมที่งดงามด้วยพลังเสียงแห่งตน นี่คือเจตจำนงของฝ่ายค้าน เราไม่อาจยอมให้เสรีภาพในการวิจารณ์ถูกจำกัด เพราะเมื่อเสรีภาพถูกทำลายแล้ว ความสงบก็เป็นเพียงมายา แต่เมื่อเสรีภาพเบ่งบาน ความสงบที่แท้จริงจะเบ่งบานตามมาค่ะ ดังนั้นฝ่ายค้านยืนยันอย่างหนักแน่นว่าญัตติในวันนี้ไม่อาจยอมรับได้ เพราะหากเราปรารถนาสังคมที่สงบสุขจริงๆแล้ว ต้องเริ่มต้นที่การเปิดเสรีภาพไม่ใช่การกำจัดมัน ขอบคุณค่ะ